เรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูค่ะ
ส
สวัส
ดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ เราเคยเกริ่นเรื่องคำเป็นคำตายไปครั้งหนึ่งแล้วสำหรับเด็กปีที่สามวันนี้ขอแอบเด็กหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไร
คือพี่ดาวค่ะ วันนี้เราจะแบบเรียนแบบ
โอเคนะแม่
ชิลๆฟินๆสนุกสนุกเลยนะคะ
ไม่เป็นไร
ได้ความรู้พร้อมได้รับความสนุกสนานไปด้วยนะคะ เราเตรียมแล้วค่ะ
ให้
เลยจะ
ต่อมตัวเรียนไปก่อน
ลอกแรกลอกแรกพร้อมเรียนนะคะ สังเกตนะคะแบบเรียนเรื่องคำเป็นคำตายเนี่ยจริงๆอ่ะเราเรียนกันมาตั้งแต่ชั้นเล็กๆเลยนะคะแต่ บางครั้งเราก็ลืม เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาทบทวนกันเล็กน้อย
เปิดใหม่ไว้ปะ
หนูลองดูเลยลูก คำเป็นคำตายเห็นไหมคะจำแนกเลย
ทำไม อ๋อคำเป็นคำตาย
ชัดไหมลูก
จบได้
ชัดค่ะ
อ่าอ่านในใจได้เลยค่ะ คือจะต้องมีอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำ ครูเคยสอนไปแล้ว อักษรต่ำยี่สิบสี่ตัวเรา
เมื่อกี้คืออะไร
ต้องจำ เพราะเราจำแค่อักษรสูงกับอักษรกลางเราก็จะจำได้แล้ว
ครูก็ว่าครูก็ว่าให้อ่าน
ใช่ค่ะอักษรกลางแค่เก้าตัวไก่จิกเด็กตายดอดาตอตักหรือเด็กตายซ้ำก็ได้
จดเขาเห็นพวกมันจะ
อักษรสูงก็สิบเอ็ดคำค่ะ ขวดของฉันใส่ถุงฝากพึ่งให้เศรษฐีนั่นแหละค่ะ ตามนั้นเลยที่เหลือเป็นอักษรต่ำ อ่านโจทย์หรือยังคะ
ส่งให้
จบทุกคนหรือยังลูก ถ้าจบแล้วคุณจะไปต่อนะลูกนะ
ไม่เป็นไร
วันนี้หนูจะมาดูสื่อการสอนนะคะของครูโอซึ่ง
ไม่เป็นไร
ถ้าใครเคยเข้าไปใน YouTube หรือ Google นะคะมันจะอยู่ ในของกระทรวงศึกษาธิการเลยนะคะ
เขาแค่ให้อ่าน
เป็นรูปแบบที่ดีสั้นๆกระชับ
เรียบร้อย ไม่เป็นไร
แล้วก็เข้าใจมากขึ้น
อันนี้ไม่ได้ส่งเฉย
ให้นักเรียนลองดูวิดีโอนี้เลยค่ะ
คำเป็นคำตาย สวัสดีค่ะน้องๆ ในวันนี้เรามารู้จักกับคำเป็นคำตายกันนะคะ แต่เอ๊ะน้องๆจำกันได้ไหมคะ ว่าเราเคยเรียนเรื่องนี้กันแล้ว ถ้ายังนึกไม่ออก เรากลับไปทบทวนกันดีกว่าค่ะ ช่วงนี้เป็นเวลาที่ใกล้จะสอบ เด็กๆจึงมารวมตัวกันเพื่อให้จอยนั่งติวหนังสือให้ หลังจากที่เพื่อนได้เคยรู้จักกับคำเป็นและคำตายกันไปแล้ว มีใครจำได้ไหมว่าคำเป็นและคำตายคืออะไร เราจำไม่ได้เลย ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยสิ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูคำเป็นกันก่อนดีกว่า คำเป็นก็คือคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกา หรือไม่มีตัวสะกด แต่ถ้ามีตัวสะกดก็จะอยู่ในมาตราแม่กง แม่กล แม่กม แม่เกย แม่เกิลค่ะ และเป็นคำที่ผสมไปด้วยสระอำ สระไอ สระไอ สระเอา เพราะมีเสียงสะกดในมาตราแม่กม แม่เกย และแม่เกิลค่ะ แล้วคำตายล่ะ วินยังจำได้ไหม
จำได้สิ คำตายก็คือคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นในแม่กอกาหรือไม่มีตัวสะกด และยกเว้นสระอำ สระไอ สระไอ สระเอา นอกจากนี้ยังเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กก แม่กด และแม่กบยังไงล่ะ
เรามาดูตัวอย่างคำเป็นและคำตายไปพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งในที่นี้คำตายนั้นจะเป็นสีแดง ส่วนสีดำคือคำเป็นค่ะ พ่อกลับไม่ถือโทษ ไม่ถือโกรธอย่างเกรงขาม เพราะเจ้าพยายามทำให้พ่อนั้นภูมิใจ พ่อจักขอสอนสั่ง ลูกจงฟังอย่างตั้งใจ ไม่มีสมบัติใด มีค่ากว่าความซื่อตรง ร่วมด้วยช่วยคิด ลักษณะคำเป็นและคำตายที่น้องๆรู้จักเป็นอย่างไร คำเป็นคือคำที่ประสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกา ถ้ามีตัวสะกดจะอยู่ในมาตราแม่กง แม่กล แม่กม แม่เกย แม่เกิล และคำที่ประสมด้วยสระอำ สระไอ สระไอ และสระเอาค่ะ ส่วนคำตายคือคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้น ในแม่กอกา และเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กก แม่กด และแม่กบค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆได้รู้จักกับคำเป็นและคำตายกันไปแล้ว เรามาทำความรู้จักกับอักษรสามหมู่ หรือไตรยางศ์กันบ้างนะคะ ซึ่งอักษรสามหมู่นั้นจะมีอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำค่ะ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันดังนี้ เรามาดูอักษรกลางกันก่อนนะคะ อักษรกลางนั้นมีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ มีพยัญชนะทั้งหมดเก้าตัว คือกอไก่ จอจาน ดอชดา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ ยากจัง เราจำพยัญชนะพวกนี้ไม่ได้หรอก ไม่เป็นไรปุ๊ก เรามีวิธีในการจำพยัญชนะได้ง่ายๆ นั่นก็คือ อักษรกลาง เราสามารถจำได้ว่า ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง โอ้โห เก่งจังเลยจอย ต่อมาคืออักษรสูง จะมีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ซึ่งมีพยัญชนะ สิบเอ็ด ตัว คือขอไข่ ขอขวด ฉอฉิ่ง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ และหอหีบค่ะ วิธีการจำง่ายๆ ก็คือ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน และสุดท้ายคืออักษรต่ำ สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภท คืออักษรต่ำคู่ และอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ ซึ่งมีความแตกต่างกันดังนี้ค่ะ อักษรต่ำคู่ พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ มีเสียงคู่กับอักษรสูง และมีพยัญชนะ สิบสี่ ตัว สามารถจัดได้เจ็ดคู่คือ คู่ที่หนึ่ง คอควาย คอคน คอระฆัง คู่กับ ขอไข่ ขอขวด คู่ที่สอง ชอช้าง ชอเชอ คู่กับ ชอฉิ่ง คู่ที่สาม สอโซ่ คู่กับ สอศาลา สอฤาษี สอเสือ คู่ที่สี่ ทอทหาร ทอผู้เฒ่า ทอมณโฑ ทอธง คู่กับ ถอฐาน ถอถุง คู่ที่ห้า พอพาน พอสำเภา คู่กับ ผอผึ้ง คู่ที่หก ฟอฟัน คู่กับ ฝอฝา และคู่ที่เจ็ด หอนกฮูก คู่กับหอหีบ ส่วนอักษรต่ำเดี่ยวนั้น จะมีพื้นเสียงสามัญ แต่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง และมีพยัญชนะทั้งหมดสิบตัว คืององู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬาค่ะ เทคนิคการจำง่ายๆ ก็คือ งูใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก ส่วนคำตอบของเราก็คือ คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงคำเป็น ก็คือคำว่าสอนและถือ ส่วนคำตายคือคำว่าขอบและศพค่ะ คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางคำเป็น ก็คือคำว่าเจ้า และใด ส่วนคำตายคือคำว่าโกรธและจักค่ะ และคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำคำเป็น ก็คือคำว่าพ่อและนั้น ส่วนคำตายคือคำว่าลูกและโทษค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆ สามารถนำคำเป็นและคำตายไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร เราสามารถนำคำเป็นและคำตายไปใช้ประโยชน์ได้คือ นำไปเขียนประโยค แต่งคำประพันธ์ และเขียนเรียงความเป็นต้นค่ะ
เป็นไงคะ อันนี้เป็นสื่อการสอนของกระทรวงศึกษาเลยนะลูก ซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดี แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะเสริมเพิ่มเติมให้อีกนะลูก ยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ เราลองมาดูกันค่ะ หนูสังเกตได้เลยมันจะมีหลักการสังเกตเห็นไหมคะ เป็นข้อๆเลยลูก หนูดูตามแพทเทิร์นที่ขึ้นนี้เลยนะคะ หลักง่ายๆ คำเป็นสระเสียงยาว คำตายสระเสียงสั้นนะคะ จำง่ายๆอย่างนี้เลย ทีนี้ มันจะมีคำให้จำได้ง่ายขึ้นอีกนะคะ สำหรับคำเป็นคือ นมยวง นมก็คือนอหนู นอหนูก็คือแม่กล แม่กลสะกดนี่ออกเสียงยาวค่ะ เป็นคำเป็น เช่นคำว่า นวลหนูสังเกตถ้าลากเสียงได้แบบผีเนี่ยถือว่าเป็นคำเป็นนะคะ นม มอสะกดมาตราแม่กลมนะคะ ยอ ยอก็คือแม่เกย วอ วอก็คือแม่เกล และงอก็คือแม่กงนะลูก แต่ถ้าเป็นคำตายนะคะเจอสามคำนี้จบเลยค่ะกบ ไม่ไปไหนเลยเห็นไหมคะกอไก่สั้นมาก กบ สั้น กดสั้นหมดเลยไม่สามารถลากเสียงได้นี่คือคำตายสนิทเลยค่ะต่อให้มันไปอยู่สระเสียงยาวนะลูกแต่ถ้ามีตัวสะกดสามแม่นี้ถือว่าเป็นคำตายทั้งสิ้นเลยค่ะ อ่ะอย่างเช่นชื่อครูเสาวภาคเนี่ยอ่ะหนูลองพูดสิ ลองคิดสิลูกแล้วตอบมาว่าครูเสาวภาคมีคำเป็นกี่คำ คำตายกี่คำให้เวลาคิดติ๊กตัก ติ๊กตัก ติ๊กตักคิดได้ไหมคะ อ่ะใครคิดได้แล้วลองตอบลูก
คำเป็นคำเดียวคือสมภา
อ่าตายหรือเป็นคะ ตายสนิทอ่า ใช่แล้วชื่อครูตายสนิทดูเสา เอาสระเอาสั้นค่ะ ตายค่ะ วะโอ้ไม่ต้องไปไหนเลยวะลากไงก็ไม่ไปสั้นตาย ภาคแม่กกเห็นไหมคะกอไก่สะกดคอควายก็จริงแต่ออกเสียงแม่กกกอไก่สะกดตายสนิท ชื่อตายแต่คนไม่ตายนะคะไม่เกี่ยวกันนะลูกคนละเรื่อง อ่ะลองมาดู ชื่อครูนวพร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกโอเคไหม
ตายสอง
ตายถูกต้องลูกนะ ตาย
คนตายค่ะ
ตายแต่พรพรไม่ตายนะคะ
พอ
เป็นคำเป็นนะลูกเพราะนั้นครูนวพรยังไม่ตาย
พอ เป็น
พรเป็น
เป็นนะ
ครูเสาวภาคตายคนเดียวนะลูก
โอ
เพราะนั้นหนูจะเห็นหน้าซีดๆของคุณนี่ไม่ผิดปกติแล้วลูกเพราะว่าตายทั้งชื่อเลย
ตัว
หน้าก็จะซีดผิดปกตินะ
วพร
แสดงว่า
ที่สามยี่สิบเก้า
งั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อกันลูกอ่าเก่งจริงๆนักเรียนใช้ได้เลยนะคะ ดูวิธีการจำคำตายบ้างลูก
จำ
เสียงสั้นอย่างที่ครูบอก มาตราตัวสะกดสามแม่เท่านั้น เราจำว่ากบฏก็ได้
มอมา
บดเห็นไหมคะข้างล่างวิธีการจำคำ
มอ เนี่ย
นมยวง คำตาย กบฏ อ่าโอเค ได้หลักการจำแล้วเราไปต่อนะคะ ง่วงไหม ไม่ง่วง ง่วงไหม ไม่ง่วง ถ้าง่วงเต้นเมาคีได้นะคะ เออ อ่ะเรามาลองดูแบบฝึกกันนะลูก ข้อไหนลูกคำตายสองคำเลย ได้ไหมคะ
กอไก่ค่ะ
ถูกต้องเก่งมาก ใช่เลยลูกทำไมรู้ไหมดูง่ายๆ ข้างหลังมาตราแม่กดเห็นไหมคะดอเด็กดอเด็ก แล้วก็ตรงขาก็สระอะใช่ไหมคะ มันก็สั้นแล้วก็คำแรกก็ออกเสียงอะกึ่งเสียง ก็ออกเสียงอะเหมือนกันสั้นหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นข้อกอไก่เป็นคำตอบที่ถูกต้องออกเสียงในลูกกอไก่มีคำอะไรบ้างลูก
ตลาด
ตลาด ตลาด
อากาศ
ผักกาด
ถูกต้องค่ะตลาดกับผักกาดแม่นแล้ว อ่ะเราเราไปดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สองมีคำเป็นมากที่สุดลูกดูที่มีคำเป็นมากที่สุด ข้อไหนคะ
ข้อสองค่ะ
ข้อสองอ่านเลยลูก
กล่องหรูดู
ดูน่าซื้อ
น่าซื้อ
เก่งเก่งเพราะว่ากล่องก็คือแม่กงเห็นไหมคะใช้ได้เลยแสดงว่านักเรียนเข้าใจนะคะ ข้อสองเป็นคำตอบที่ถูกลูกอ่ะต่อเลยค่ะ ยาวนิดนึงแล้วลูกลองดู อันนี้ถามคำตายบ้างละคำเป็นเรารู้แล้วเราเข้าใจแล้วเรามาดูสิคะว่าคำตายมากที่สุดคือข้อไหน อันนี้ ไอ อี พี นะต้อง
สองครับ
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งครับหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งครับ
หนึ่งครับ
หนึ่งครับ
ข้อหนึ่ง
หนึ่งค่ะ
หนูดูข้อหนึ่งลูกรักรักก็สั้น เป็นคำตายมาร์กก็สั้นคำตายอำเห็นไหมคะ เจ็บ นี่บอใบไม้มาเลยแม่กบปวดดอเด็กโอ้ยลวดดอเด็กอีกแม่กดโอ้ยเจ็บปวดเหลือเกินโอ้
ใช่ครับ
รักชักนำให้ฉันเจ็บปวดรู้สึก ไอ อี พี จะชอบนะ พี พี ก็อาจจะยิ้มด้วยรู้สึกความรักกับเด็กๆนี่อย่าเพิ่งเริ่มไปคิดมันมากนะคะ เอาเป็นแค่ puppy love ลูกอ่ะข้อหนึ่งถูกต้องค่ะ ต่อนะคะอ่าคราวนี้เรามาดูลูก อ่าปรบมือดังให้ตัวเองทุกคนเลยค่ะ เก่งมาก เด็กๆของครูน่ารักทุกคนเลย แล้วอย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ สงสัยอะไรไหม อ่ะไม่สงสัย เรามาลองดูนี่เลยค่ะ
ไปเลยวะ
เก็บไว้เลยลูกตัวเนี้ย เป็นหลักการสังเกตค่ะคือเรา เข้า PowerPoint ขึ้นไว้ให้หนูเลยลูก จดจำได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ ให้เวลาเซฟเลยค่ะ จะจดไว้ก็ได้ลูก คำเป็นคำตายเป็นคำที่ไม่ยากนักแล้วนักเรียนเรียนผ่านมาแล้ว แต่อันนี้ครูตอกย้ำแบบละเอียดเลยนะคะอธิบายละเอียดเลยให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น เด็กๆก็จำไปใช้ได้ตลอดเลยนะคะจนถึงเข้าเรียนมหาวิทยาลัยเลยค่ะตราบใดยังเรียนในประเทศไทยนะคะหนูจะเจอคำแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเลย มากเลยคราวนี้นะคะหลังจากที่หนูเรียนรู้แล้วคุณครูก็มีความรู้สึกว่านักเรียนน่ะ ยังอยากเรียนต่อ ครูเข้าใจเลยค่ะก่อนที่เราจะจากกันน่ะคุณครูก็เลยต้องหาแบบฝึกหัดเสริมมาให้หนูสองแบบฝึกหัดนะคะเยอะไหมไม่เยอะไม่เยอะไม่ต้องกังวล มีแค่สองแบบฝึกนะคะส่งเมื่อไรนู่นเลยค่ะเจอกันวันจันทร์นะคะคอยส่งนะลูกหรือจะฝากคุณครูประจำชั้นไว้ก็ได้อย่าลืมเขียนชื่อเลขที่แล้วก็ชั้นห้องอะค่ะป หกทับอะไรให้ชัดเจนนะลูก หนูดูนะคะใบงานใช้เลขไทยเวลาเขียนต้องเขียนเลขไทยนะลูกตกแต่งชิ้นงานได้ไหมอ่ะได้สิคะครูรู้ว่าหนูเป็นเด็กสร้างสรรค์ใครอยากตกแต่งชิ้นงานได้เลยค่ะครูมีคะแนนบวกเพิ่มให้ไม่ต้องกังวลลูกครูรักเด็กของครูทุกคน อ่าหนูดูเลยลูกจะได้มีกำลังใจนะคะ ที่เขาชอบกินกล้วย เพราะอะไรทำอะไรจะได้ง่ายๆปอกกล้วยเข้าปากเห็นไหมคะปอกเปลือกกล้วยง่ายที่สุดแล้วลูกถ้าใครปอกเปลือกกล้วยไม่ได้เนี่ย แย่ แสดงเราไม่มีความพยายามเลยนะคะขอให้นักเรียน นำความรู้นี้ไปใช้ มีใครสงสัยอะไร ถามตอนนี้เลยก็ได้นะคะมีเวลาอีกนิดหน่อย ถ้าไม่ถามเราไปเจอกันตอนเปิดเรียนได้ค่ะ
ครูค่ะคือใบงานนี่ทำยังไงเลยก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ลูกได้เลยค่ะเขียนลงสมุดก็ได้เอาที่หนูสบายใจเลยลูกเอาแค่ความรู้นะคะเนื้อหาหนูจัดการได้เลยค่ะ
ค่ะ
มีใครสงสัยอีกไหมลูก
สมุดภาษาไทยได้ใช่ไหมคะคุณครู
ได้ลูกสมุดภาษาไทยได้ห้องใครห้องมันเลยค่ะได้หมดเลยค่ะเพราะคุณครูที่สอนหนูอะอย่างห้องที่คุณครูเสาวภาคสอนสี่ห้องครูตรวจเองแล้วก็อีกสามห้องคุณครูนวพรก็จะเป็นคนตรวจให้นะคะหนูไม่ต้องกังวลเลยลูกใช้ปากกาหลายสีได้ไหมได้
ใช้ปากกาหลาย
ได้เพราะว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ครูขอนิดเดียวลูกลายมือนะคะขอให้ใช้ลายมือที่ปรับปรุงแล้วลูกเพราะว่าลายมือนี้เราต้องเขียนโอเน็ตนะคะ วันนี้เราจะลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพบกันเวลาเดิมบ่ายโมงตรงนะคะช่วยกระซิบบอกเพื่อนๆด้วยนะลูก แล้วเจอกันค่ะหัวหน้าบอกเลยลูก
นักเรียนเตรียม
เตรียมแล้ว
นักเรียนทำความเคารพคุณครูค่ะ
ขอบ
ขอบคุณครับคุณคร
ค่ะ สวัสูดีลูกบ๊ายบาย